ค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองทุกท่านนะคะ และเด็กๆที่น่ารักทุกคนค่ะ
สวัสดีผู้ปกครองนะคะ แล้วก็เด็กๆทุกคนเลยค่ะ
ค่ะ ในสัปดาห์นี้นะคะ เราก็มาพบกันอีกครั้งแล้วนะคะ ในสัปดาห์นี้นะคะเราจะเรียนรู้นะคะ ในหน่วยการเรียนรู้เรื่องโลกของแมลงนะคะ และในเรื่องที่เราจะสอนนะคะ ก็จะเป็นเรื่องของการป้องกันตนเองจากแมลงที่มีพิษค่ะ ค่ะ แต่ก่อนอื่นนะคะ วันนี้นะคะ ที่เราจะเรียนรู้กันนะคะ คุณครูทิพย์มีเพลงสนุกๆนะคะ มาให้เด็กๆฟังอีกแล้วค่ะนะคะ คุณครูทิพย์คุณครูมายนะคะนำเพลงมาให้เด็กๆฟังเด็กๆ พร้อมที่จะฟังเพลงกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว ไปกันเลย
ตุ้มตวมเตรียมเตรียมออกมาจากไข่ เจ้านอนตัวใหญ่ลูกใครกันเนาะกระดึบกระดึบไป กระดึบกระดึบไป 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 กระดึบดึบไปบนใบไม้อ่อน กัดกัดกินกินอิ่มแล้วก็นอน แล้วเจ้านอนก็ชักใยหุ้มตัว กระดึบกระดึบกระดึบดึบดึบกระดึบกระดึบกระดึบดึบดึบ ตุ้มตวมเตรียมเตรียมออกมาจากไข่ เจ้านอนตัวใหญ่ลูกใครกันเนาะกระดึบกระดึบไป กระดึบกระดึบไป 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 กระดึบดึบไปบนใบไม้อ่อน กัดกัดกินกินอิ่มแล้วก็นอน แล้วเจ้านอนก็ชักใยหุ้มตัว แขวนตัวไว้กับกิ่ง นอนนิ่งนิ่งนานนาน วันและคืนเวียนผ่าน นอนนอนหลับสบาย เจ้าเลยเป็นดักแด้ มีแต่เยื่อใยหุ้มห่อ คงได้เวลาแล้วเนาะดักแด้ก็เปลี่ยนแปลงกาย กลายเป็นผีเสื้อตัวใหญ่ บินไปบินไปบินมา บินชมดอกไม้นานา ผีเสื้อจ้าเจ้าสวยจังเลย กลายเป็นผีเสื้อตัวใหญ่ บินไปบินไปบินมา บินชมดอกไม้นานา ผีเสื้อจ้าเจ้าสวยจังเลย
ค่ะ เป็นไงคะเด็กๆ เพลงที่เด็กๆได้ฟังกันสนุกไหมคะ ค่ะ แล้วในเนื้อเพลงเด็กๆคะ เด็กๆได้ฟังแล้วเนื้อเพลงเกี่ยวกับเรื่องอะไรคะ โอ้เด็กๆเก่งมากค่ะ เยี่ยมเลยนะคะ เกี่ยวกับเพลงเป็นเกี่ยวกับตัวหนอนใช่ไหมคะ มีตัวหนอนแล้วมีอะไรคะ มีผีเสื้อค่ะ เก่งมากนะคะ ตอนแรกนะคะ ตัวหนอนก็จะคลานกระดึบกระดึบใช่ไหมคะมันจะเป็นหนอนก่อน แล้วก็จะต่อไปก็จะเป็นอะไรคะ เป็นดักแด้ห่อหุ้มตัวใช่ไหมคะ เราจะเรียกว่ารังไหมใช่ไหมคะ เดี๋ยวพอรังไหมเนี่ยพอหนอนนะคะ ที่อยู่ในรังไหมเนี่ยมันโตเต็มที่ มันก็จะออกมาจากรังไหมนะคะ หรือดักแด้เนี่ยนะคะ ก็จะกลายเป็นผีเสื้อแสนสวยที่เด็กๆเห็นนี่แหละค่ะ เด็กๆเคยเห็นผีเสื้อไหมคะ สวยไหมคะ ค่ะ และต่อไปนะคะครูทิพย์ยังมีภาพปริศนาคำทายนะคะ ให้เด็กๆเนี่ยได้ทายภาพกันด้วยนะคะ ภาพแรกนะคะ เดี๋ยวเด็กลองดูนะคะ ลองฟังดูแล้วเด็กๆลองช่วยกันทายสิคะว่าเป็นรูปภาพอะไรนะคะ สัตว์อะไรเอ่ย ชื่อน่ากลัว ตัวน่ารัก เด็กๆทราบไหมคะ ลองดูซิที่เด็กๆตอบมาเนี่ยจะตรงกับนะคะ กับเด็กๆคิดเอาไว้ไหม เป็นไงคะ ภาพผีเสื้อนะคะ เป็นไงคะ ตรงกับที่เด็กๆคิดไว้ไหมคะ ตรงใช่ไหมคะ เด็กๆเก่งมากค่ะ เดี๋ยวดูภาพที่สองนะคะ คุณครูทิพย์มีภาพที่สองให้เด็กๆได้ทายกันนะคะ เดี๋ยวเด็กๆลองทายดูนะคะ สัตว์อะไรเอ่ย ทำน้ำหวานเก่ง ต่อยเจ็บนัก เด็กๆคิดไว้ยังคะ ติ๊กตอก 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 ลองมาดูซิว่าเด็กๆที่คิดเอาไว้ว่ามันเป็นตัวอะไรตรงกับที่เด็กๆคิดไว้ไหมคะ ภาพผึ้งตรงไหมคะ ตรงใช่ไหมคะ โอ้เด็กๆเยี่ยมมากเลยค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเรามีอีกภาพหนึ่งนะคะ เด็กๆ มีอีกตัวหนึ่งนะคะ จะดูซิว่าเด็กๆเนี่ยคะ รู้จักไหมนะคะ สัตว์อะไรเอ่ย ตัวเล็กนิดเดียวเดินเป็นแถว กัดเจ็บน่าดู ติ๊กตักติ๊กตักติ๊กตัก คิดออกยังคะ เรามาดูซิว่าตรงกับใจคุณเด็กๆไหมคะ ถูกไหมคะโอ้ถูกใช่ไหมคะ เยี่ยมมากเลยค่ะเด็กๆเก่งมากเลยค่ะคุณที่ตบมือให้เลยนะคะ สัตว์เหล่านี้นะคะก็เป็นกลุ่มเกี่ยวกับพวกแมลงเหมือนกันแล้วก็เป็นแมลงที่ มีความสวยงามนะคะแต่ด้วยความสวยงามก็เป็นสัตว์ที่เป็นอันตรายด้วยเหมือนกันนะคะค่ะคุณครูไมค์คะคุณครูไมค์เคยเห็นแมลงพวกนี้ไหมคะ
เคยค่ะ แล้วก็เคยโดนต่อยด้วยนะคะ
ค่ะ
ค่ะ ต่อไปนะคะ คุณครูไม้ก็มีบัตรภาพมาให้เด็กๆชมด้วยนะคะว่า ที่อยู่อาศัยของแมลงนั้นเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวเรามาดูภาพแรกกันเลยค่ะเด็กๆ
ค่ะเดี๋ยวมาดูกันเลยนะคะเด็กๆ เป็นรูปภาพอะไรคะเด็กๆ
รูปภาพอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ รังผึ้ง เด็กๆเห็นไหมคะ รังผึ้งจะอาศัยอยู่บนต้นไม้ เขาจะหาน้ำหวานมาสร้างอาศัยที่อยู่ของเขาบนต้นไม้นะคะ ค่ะ ภาพต่อไปนะคะ ภาพต่อไปนะคะ เป็นภาพเด็กคนนี้กำลังทำอะไรคะเด็กๆ เด็กๆมองออกไหมคะ ใช่แล้วค่ะ เด็กคนนี้กำลังจะเอาหินขว้างปลา ขว้างปลาอะไรคะเด็กๆ รังผึ้งเก่งมากค่ะ เห็นไหมคะ ถ้าเราเอาหินไปขว้างปลานะคะ เด็กๆจะโดนผึ้งบินตอมมาต่อยเราได้เลยนะคะ เป็นอันตรายมากๆนะคะ เพราะฉะนั้นเด็กๆไม่ควรทำนะคะ และถ้าเมื่อเราต้องการกำจัดรังผึ้งหรือผึ้งมา สร้างรังอยู่ที่บ้านเราเป็นอันตรายกับเด็กแล้วก็คนในบ้าน เด็กๆก็แจ้งเจ้าหน้าที่ก็จะมีเป็นชุดคุมกันแมลงต่อยได้นะคะ ก็เขาจะมากำจัดให้เราเองโดยที่เราไม่ต้องทำนะคะ เพราะเป็นอันตรายมากๆค่ะ อย่างเช่นภาพนี้เลยค่ะ เห็นไหมคะ เป็นภาพเจ้าหน้าที่ใส่ชุดคลุม เห็นไหมคะ คลุมปิดหมดเลย ไม่ให้เห็นเลย เห็นไหมคะ แล้วก็มีอุปกรณ์สำหรับไล่ผึ้งไล่ตัวแมลงที่เป็นอันตรายกับเรานะคะ
ค่ะเด็กๆนะคะถ้าเด็กๆเห็นรังผึ้งอย่างนี้นะคะเด็กๆนะคะอย่าเข้าไปใกล้นะคะหรือเข้าไปเล่นในบริเวณที่มีรังผึ้งนะคะถ้าเราเห็นนะคะไปบอกคุณพ่อคุณแม่อย่าไปวิ่งเล่นใกล้ๆหรือเราไปทำเองนะคะทำไม่ได้เลยนะคะเด็กๆค่ะ
ค่ะ ภาพนี้ล่ะคะ เป็นภาพอะไรคะเด็กๆ รู้ไหมเอ่ย เก่งมากค่ะ รังมด มดก็จะมีอาศัยอยู่ใต้ดิน ทำโพรงอยู่ข้างล่างนะคะ เด็กๆ เมื่อเห็นรังก็อย่าเข้าไปใกล้นะคะ เพราะว่ามดจะกัดเราได้ค่ะ ภาพนี้ล่ะคะ เป็นภาพอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ เป็นภาพคนกำลังเอาไม้ แหย่แทง รังที่อยู่อาศัยของมดใช่ไหมคะ ใช่แล้วค่ะ มดก็อาศัยอยู่บนต้นไม้เหมือนกันนะคะ สร้างรังเอาใบมาห่อหุ้มเป็นรังของมดเองค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าเด็กๆเอาไม้ไปแหย่แบบนี้ได้ไหมคะ ใช่ค่ะ แหย่ไม่ได้นะคะ เพราะมดอาจจะมากัดเรา เกิดให้เราเป็นแผลคัน แล้วก็ต้องไปหาหมอนะคะ ภาพนี้ล่ะคะ อันนี้คือรังอะไรเอ่ย ใช่แล้วค่ะ เด็กๆบางคนก็อาจจะรู้ บางคนก็อาจจะไม่รู้นะคะ ภาพนี้คือภาพรังแตนค่ะ ภาพจริงๆของจริงๆนะคะ ก็จะมีรังแค่นี้เองค่ะ เท่ากำมือของคุณครูไม้นะคะ จะมีรังที่เล็กมาก เพราะฉะนั้นเด็กๆเดินไปเล่นตามที่รกๆ เด็กๆต้องระวังนะคะ อาจจะมีรังแตนอาศัยอยู่บริเวณนั้นได้ค่ะ ถ้าเราไปเหยียบหรือไปชนของรังเขานะคะ รังผึ้งเขาจะแตก รังเขาก็จะแตก อาจจะทำให้เราเกิดอันตรายโดนต่อยบาดเจ็บได้นะคะ เด็กๆมองภาพนี้ออกไหมคะว่าเป็นภาพอะไรเอ
รังอะไรคะคุณครูมาย
่ย รังอะไรนะ อันนี้เรียกว่ารังต่อนะคะ เด็กๆ รังต่อจะอาศัยอยู่บนตามต้นไม้ที่สูงๆ เพราะว่าเขาจะหาหนอน หา ตัวแมลงเล็กๆ เพื่อที่จะเอาไปให้อาหารตัวอ่อนข้างในค่ะ ซึ่งต่อก็เป็นสัตว์ที่อันตรายนะคะ ถ้ามาเกาะหรือสร้างรังแถวบ้านเราในบริเวณบ้านเราก็ให้เจ้าหน้าที่นะคะ มาคอยดูแลความปลอดภัยแล้วก็กำจัดรังนะคะ เด็กๆก็ห้ามเข้าไปใกล้นะคะ เพราะว่าช่วงเวลาที่เจ้าหน้าที่กำลังทำงานนั้น อาจจะเกิดอันตรายกับเราได้ แมลงอาจจะบินมาต่อยเราได้นะคะ ค่ะ เด็กๆเห็นไหมคะว่าเด็กคนนี้เป็นอะไร เห็นไหมคะ
เป็นอะไรคะคุณครูมายไปโดนอะไรคะเนี่ย
มีจุดแดงๆเต็มเลยค่ะ เด็กคนนี้นะคะ โดนมดกัด เพราะว่าไปเล่นตรงที่มีรังมด ทำให้เด็กคนนี้โดนมดกัดขึ้นมาได้นะคะ เป็นตุ่มแดงๆเลยเห็นไหมคะ ก็ถ้าเด็กๆโดนมดกัดหรือแมลงกัดเด็กๆควรบอกพ่อแม่นะคะ เพื่อที่จะเอายาหม่อง เอายามาทาและรักษาเบื้องต้นเรานะคะ หรือเด็กคนไหนแพ้ก็ต้องไปหาหมอนะคะ
ค่ะ เด็กๆก็ได้รับความรู้นะคะ เกี่ยวกับเรื่องของแมลงนะคะ ว่าแมลงเนี้ยนะคะ มันมีทั้งประโยชน์และก็โทษยังไง แล้วเราจะต้องป้องกันแล้วก็ดูแลตัวเองยังไงนะคะ เด็กๆนะคะ เวลาอยู่ที่บ้านวิ่งเล่นเนี่ยนะคะ เด็กๆต้องดูด้วยว่าแถวที่เด็กๆเล่นนะคะ มีรังแตนรังต่อรังผึ้งหรือเปล่า หรือมีรังมดหรือเปล่านะคะ เพราะว่าถ้าเด็กๆไปเล่นบริเวณนั้นนะคะ แล้วไม่ทันระวังก็อาจจะถูกกัดนะคะ หรือถูกต่อยได้นะคะ เด็กๆก็ต้องระมัดระวังด้วยนะคะ และในวันนี้นะคะ คุณครูทิพย์ก็มีคำศัพท์นะคะ ให้เด็กๆได้เรียนรู้ด้วยค่ะ คำแรกนะคะ เด็กๆเห็นไหมคะตัวอะไรคะ มดนะคะคำแรกนะคะ ant มด นะคะ เด็กๆสะกดตามครูทิพย์ A N T ant มด อีกครั้งนะคะ A N T ant มดค่ะ ต่อไปนะคะคำที่สองนะคะ ตัวอะไรคะเด็กๆผึ้งนะคะ B ผึ้ง สะกดตามครูทิพย์นะคะ B E E B ผึ้ง อีกครั้งค่ะ B E E B ผึ้งค่ะ ต่อไปนะคะ ตัวอะไรเอ่ย ผีเสื้อนะคะ ผีเสื้อ butterfly ผีเสื้อ เด็กๆสะกดตามนะคะ B U T T E R F L Y butterfly ผีเสื้อ ค่ะ อีกครั้งนะคะ B U T T E R F L Y butterfly ผีเสื้อ ค่ะ และคำสุดท้ายนะคะเด็กๆ lampoon ค่ะ lampoon แปลว่าแมลงปอนะคะ เด็กๆเคยเห็นแมลงปอไหมคะ ค่ะ เดี๋ยวสะกดตามครูทิพย์นะคะ L A M P O O N lampoon นะคะ แมลงปอ อีกครั้งค่ะ L A M P O O N lampoon แมลงปอค่ะ เด็กๆต้องหัดท่องคำศัพท์ด้วยนะคะ ค่ะ แล้ววันนี้นะคะ คุณครูทิพย์ก็มี บัตรคำนะคะ เป็นคำให้เด็กๆได้อ่านนะคะ เรียนรู้นอกจากเป็นคำศัพท์ภาษาอังกฤษแล้วนะคะ คุณครูทิพย์ก็มีคำนะคะพยัญชนะผสมสระให้เด็กๆได้อ่านด้วยค่ะคำแรกนะคะ คำว่าแกนะคะ กอไก่ สระแอ กอแอแก อีกครั้งค่ะกอไก่ สระแอ กอแอแก คำต่อไปนะคะ พอพานสระแอ พอแอแพ อีกครั้งนะคะ พอพานสระแอ พอแอแพ ค่ะคำต่อไปนะคะ หอหีบสระแอ หอแอแห อีกครั้งค่ะ หอหีบ สระแอ หอแอแห ค่ะคำต่อไปนะคะ คอควายสระแอ คอแอแค อีกทีนะคะ คอควาย สระแอ คอแอแค ค่ะแล้ววันนี้นะคะคุณครูทิพย์นะคะกับคุณครูไม้นะคะก็มีบัตรภาพจำนวนนะคะให้เด็กๆเนี่ยได้มาฝึกอ่านแล้วก็บวกเลขด้วยค่ะ นะคะจะมีรูปภาพอะไรคะเด็กๆรูปภาพผีเสื้อนะคะตรงนี้ก็จะมีผีเสื้ออยู่กี่ตัวเดี๋ยวเด็กๆนับนะคะ1 2 3 4 5นับ5ตอบว่า5นะคะเลขก็เป็นเลข5นะคะ ต่อมาก็มีผีเสื้อบินมาอีกแล้วนะคะดูซิบินมากี่ตัว1 2 3 4 5บินมาอีก5ตัวค่ะเลขก็เป็นเลข5เรามาดูซิว่าผึ้งมีทั้งหมดกี่ตัวนะผึ้งมาตอมดอกไม้มีทั้งหมดกี่ตัวเอ่ย1 2 3 4 5 6 7 8 9 10มีทั้งหมด10ตัวนะคะเลขนะคะก็จะเป็นเลข10นะคะเลข10มีอะไรคะ เลข10มี1กับ0นะคะ ต่อไปดูซิครูทิพย์มีอะไรมาให้นับอีก ตัวอะไรคะมีผึ้งนะคะ เราดูซิมีผึ้งตรงนี้นะคะ กี่ตัวนะคะ ที่มันจะไปทำรังแล้วเรามานับกันดูนะคะ 1 2 3 4 5 6 นับ 6 ตอบว่า 6 นะคะ เลขก็เป็นเลข 6 นะคะ แล้วมันก็มีผึ้งมาอีกแล้วนะคะ ดูซิมีผึ้งตรงนี้กี่ตัว 1 2 3 4 นับ 4 ตอบว่า 4 นะคะ เลขก็ต้องเป็นเลข 4 นะคะค่ะ แล้วเรามาดูซิว่ามีผึ้งนะคะ มาทำรังทั้งหมดกี่ตัวนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นะ10 ตัวนะคะ นับ 10 ตอบว่า 10 นะคะ เลขนะคะก็จะเป็นเลข 10 นะคะ เลข 10 มี 1 กับ 0 นะคะ ค่ะ เด็กๆอยู่ที่บ้านนะคะ เด็กๆก็หัดนับเลขนะคะ นับเลขนับนิ้วด้วยนะคะ จะได้ ไม่ลืมนะคะจำนวนเลขนะคะ ได้ฝึกด้วยนะคะ ค่ะ แล้วในวันนี้นะคะ ในช่วงของกิจกรรมเสริมประสบการณ์นะคะ เดี๋ยวคุณครูทิพย์ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ แล้วเดี๋ยวไปเจอกับคุณครูมายในช่วงกิจกรรมสร้างสรรค์นะคะ
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับคุณครูมายนะคะ วันนี้เรามาพบกันในกิจกรรมสร้างสรรค์ค่ะ สาระในการเรียนรู้วันนี้นะคะ โลกของแมลงค่ะ เรื่องการป้องกันอันตรายจากแมลงที่มีพิษค่ะ วันนี้นะคะคุณครูมายก็มีกิจกรรมการปั้นดินน้ำมันให้เด็กๆมาปั้นกันนะคะ เรามารู้จักอุปกรณ์กันเลยค่ะ ดินน้ำมันค่ะ แผ่นรองปั้นค่ะ ถ้าเด็กๆไม่มีแผ่นรองปั้นนะคะ เด็กๆสามารถใช้หนังสือพิมพ์รองปั้นได้นะคะ จะได้ไม่ติดพื้นค่ะ สิ่งที่เราจะปั้นกันในวันนี้นะคะ ก็เป็นเกี่ยวกับแมลงค่ะ ครูมายก็มีตัวอย่างให้เด็กๆปั้นแล้วนะคะ ก็มีผีเสื้อ แมงปอ ผึ้ง เด็กๆสามารถเลือกปั้นได้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาปั้นกันเลยค่ะเด็กๆ ค่ะ ครูมายก็จะเริ่มด้วยสีน้ำมันสีแดงนะคะ แล้วเราก็วนดินน้ำมันให้เป็นวงกลมนะคะ แล้วก็กดๆลงไปค่ะ เพื่อจะทำตัวแมลงเต่าทองนะคะ เมื่อเด็กๆได้ทรงนี้แล้วนะคะ เด็กก็วางพักไว้ก่อนค่ะ แล้วเราก็มาปั้นสีดำเป็นจุดกลมๆ เป็นลายของแมลงเต่าทองนะคะ ปั้นกลมๆแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ ปั้นไว้ 6 ลูกค่ะ ค่ะแมลงเต่าทองของคุณครูไม้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าเด็กๆปั้นเสร็จแล้วนะคะ เด็กๆอย่าลืมส่งเข้ามาในไลน์กลุ่มของห้องเราด้วยนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูไม้ก็ขอลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ